ง แค่อยากให้รู้ว่ารักให้พ่อแม่ FC ทางภาคใต้นะคะ ที่ดูผ่านโซเชียลนะคะแล้วก็ทางที่อยู่ที่นี่อาจจะมีหรือเปล่า ฟังเพลงต่อไปเลยนะคะจูบแล้วลาค่ะ เพลงนี้หนูชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็เพราะมากๆ จูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจากหลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบเราเกลียวเสียวตรงแก้มสายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่า ฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสมัยมาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปเลย คู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ กันเลยนะ แฟนของเราสมัยมาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ พี่ปิงคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาพวงมาลัยแบงค์20ออกหน่อยได้ไหมคะขอโทษแม่ๆนะคะ มันยาวโดนพื้นนะคะแล้วหนู มันไม่ค่อยดีจะ
จริง จริงๆแม่รู้ทุกเรื่อง
เหมาะสม ไม่ค่อยจะดีนะคะ
ยกเว้นความสูงเรา ว่าไงลูก
ตรงนู้นนะคะเขาจะมองเห็นหนูไหมคะ
อ๋อเห็นอัน
ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องไกลๆหน่อยได้ไหมคะ
ลองดิลองดิ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
โบกมือทักทายกันหน่อยนะคะฝั่งนี้ก็ด้วยนะคะ
นี่นี่นี่ทางนี้
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ
ทุกท่านด้านหน้าอาจจะยังไม่รู้นะด้านหลังก็มีนะแฟนเพลง
แม่ๆค่ะช่วยเบียดขยับให้ข้างหลังหน่อยด้วยนะ
ตอนนี้ล้อมกันอยู่เลยตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้
ค่ะ
อันนี้รับพวงมาลัยก่อนลูกจากแม่นะครับผม
ขอบคุณค่ะ รับพวงมาลัยนะคะก่อนที่จะฟังเพลงต่อไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
งด
แต่หนูขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะคะพี่ปิง
ได้จ้ะอ่ะเรียนเชิญลูก
ขอบคุณท่านสุเทพนะคะ วงวัฒรมงคลนะคะนายอำเภอพนมทวนค่ะ
ถูกต้อง
ท่านนาเนนะคะ
ท่านอเนก
ท่านอเนกค่ะท่าน
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ใจเย็นๆเพิ่งจะม.1
หนูจำไม่ได้ค่ะ การจนะแพทย์นุกูลนะคะ
ครับถูกต้อง
นายกเทศมนตรีตำบลดอนเจดีนะคะพนมทวน ขอโทษท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยวอีกสองนี่ท่านให้รางวัลเลยเอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
จำได้ยังว่าท่านนายกอะไร
เสียงปรบมือให้นายก อเนกค่ะ
นี่อเนกนะครับผม
ท่านนายกอเนก
อันนี้พี่เป็นคนบอก
ขอบคุณมากๆเลยนะ
พี่ขอ250ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ นายกคะ เสียงหนูเพราะไหมคะ
อ่อนน่าดูต้องใส่แบงค์พันต้องออกซะแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าเพราะจ้างหนูมาอีกได้ไหมคะ
นี่เดี๋ยวท่านนายอำเภอ
ค่ะท่านในอำเภอด้วยนะคะจ้างเสียงเพราะใช่ไหมคะจ้างหนูมาอีกได้ไหม นายคะจ้างหนูไปร้องหน้าอำเภอพนมทวนได้ไหมคะ ครูหนูบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะครูนิว
อาจารย์นิว
ค่ะ
คนอำเภอพนมทวน
ใช่ค่ะบ้านทวนนะคะ
นี่เพอๆถ้าไปเล่นพนมทวนนะอาจารย์นิวร้องเพลงให้ฟังเลย
อาจจะเป็นไปได้ เดี๋ยวมาร้องเพลงแหล่กันดีกว่าค่ะพี่ปิงมากเลยนะคะใครชอบขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
นี่
โอ้โห รับฟังเลยค่ะสีกาสั่งได้ค่ะ ออกมารำกันได้นะคะแม่ๆ โอ้นาคจ๋า ปฏิบัติแบบองค์ ต้องฟังใจเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำแล้วเดินตามธรรมะ นาต้องลดละ จะทำพุทโธ อย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเคยสอนญาติโยมทุกๆวันที่จากกันไป จากกันไป ใจแทบสิ้นและจากไปครองสิ่ง เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล เอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโยมที่เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากนพนาคจากไกลสุดแสนอาลัยหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาค สงสารพ่อนาคต้องจากแม่และจากพ่อจากแม่จากนาวัดวายามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนื้อคอยทัน ตลอดมา ตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลบ้านรวมทั้งสีกามองหา ไม่มีแอบมองหน้าลา แอบมองหน้าลา น้ำตาต และขอให้มีโชคมีราศี เราเคยพบกัน นานมานานปี ถึงตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลและอยู่ไกลสักนิดนะสักนิดละสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นหมายสุขมาเมื่อไรแล้วจะไป รักไว้ ขอบคุณค่ะ เพลงเพราะๆต่ออีกเลยนะคะ เมื่อรักกันก็ชื่นใจ เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ก็ยังไม่จำว่า รักทำให้เจ็บทุกที ใส่ไปเลย2 วันนะ ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่ หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี มีทุกเวลา ไปร้องได้พร้อมกันนะคะ อยากมีรัก สู้ติดตามหานางสีดา เมื่อรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า งามใจ ขอบคุณค่ะ ที่ถึงจำคำมน เจ็บเพราะคนหน้า ใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสี ดา เมื่อรักจริง ยิ่งถือว่าพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ถึงจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์ โบกมือโบกไม้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเร็วๆสักหนึ่งบทเพลงนะคะ